ริษัทปาปิโลเรียวไทยแลนด์จำกัดจำนวน ห้าสิบ ตู้คอนเทนเนอร์ ตู้ละ สองหมื่น คู่ มีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเกี่ยวเนื่องจากการที่สอบตนำผู้ประกอบการบินไปร่วมจำหน่ายสินค้าในงาน
โอ้ โห
Thailand
สุดยอดฝีมือและไอเดียของคนไทยจ้า ล่าสุดทุกคนค่ะมีชาวซาอุนะคะซาอุค่ะทุกคนสั่งซื้อรองเท้าที่คนไทยผลิตและก็คิดค้นไอเดียเอง โอ้โห มากกว่า ห้าสิบ ตู้คอนเทนเนอร์รวมเป็นเงินแล้ว มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทพี่น้องคะโอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะทุกคน ห้าสิบ ตู้คอนเทนเนอร์ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือฟังแล้วแบบดีใจนะทุกคนค่ะ และทุกคนเชื่อไหมคะว่าผลิตอยู่ในไทยและเป็นฝีมือของคนไทยทำเองโดยจังหวัดภาคใต้นั่นเองนะคะพี่น้องถ้าหากว่าแพรวากล่าวผิดต้องขอโทษขออภัยนะคะ เรารู้สึกดีมากๆเลยทุกคนค่ะแพรวาเชื่อเลยว่าโหทุกคนคือดีใจมากเลยนะคะทุกคนใช่ไหมคะเพราะว่าตั้งห้าร้อยอ่ะมันไม่ใช่น้อยๆนะและตีมูลค่าเป็นเงินอ่ะตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะเป็นแนวใดนะคะ เดี๋ยวเราไปหับชมหับฟังนำกันเลยจ้าก่อนที่จะไปหับชมหับฟังนะคะน้องแพรวาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นำด้วยค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกทุกท่านนะคะ ที่เพื่อนได้คิดค้นไอเดียผลิตรองเท้าเพื่อสุขภาพแล้วก็เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกหรือว่าต่างประเทศนั่นเองนะทุกคนแพรวาเชื่อเลยว่าข่าวนี้ได้แพร่กระจายออกไปนะทุกคนยิ่งจะทำให้คนสนใจมากขึ้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ
มีรายงานว่ากลุ่มนักศึกษาไทยที่กำลังศึกษาอยู่ในซาอุดีอาระเบียและเป็นเซลแมนประเทศไทย แจ้งข่าวมาที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.และหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง
โอ
ว่าผู้ประกอบ้การในประเทศซาอุดีอาระเบียได้ให้ความสนใจสั่งซื้อรองเท้าแตะเพื่อสุขภาพจากบริษัทปาปิโลเรียวไทยแลนด์จำกัดจำนวน
เยอะอะ
ห้าสิบตู้คอนเทนเนอร์
เขาออกแบบมาสวยด้วยนะ
ตู้ละสองหมื่น คู่ มีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทซึ่งเกี่ยวเนื่องจากการที่สอบต.นำผู้ประกอบการบินไปร่วมจำหน่ายสินค้าในงาน Thailand Mega Fair สองพันยี่สิบสาม ณ ประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบหกธันวาคม
จากผู้ประกอบการ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
เพื่อจำหน่ายสินค้าจากประเทศไทย พร้อมจับคู่ธุรกิจแมทชิ่งกับคู่ค้าต่างประเทศ
โห
พันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสอบตกล่าวขอบคุณนายดามบุญธรรมเอกอัครราชทูตไทยณกรุงริยาดที่ให้โอกาสผู้ประกอบการชายแดนใต้ร่วมเปิดบูธสินค้าและจับคู่ธุรกิจส่งผลให้ผู้ประกอบการมีออเดอร์สั่งสินค้าส่งไปยังต่างประเทศเป็นจำนวนมากซึ่งเท่ากับว่าจะก่อให้เกิดการจ้างงานประชาชนในพื้นที่และสร้างอาชีพให้กับประชาชนได้มากขึ้นลดจำนวนผู้ว่างงานและมีรายได้น้อยในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงอย่างมีนัยสำคัญ
อุ้ยสีสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ชอบสีแจ่ม
ในการนี้เลขาธิการสอบตยังได้ชื่นชมกลุ่มนักศึกษาชายแดนใต้ในประเทศซาอุดิอาระเบียที่ร่วมกันเป็นเซลแมนที่ดีให้กับประเทศไทยด้วย
ๆโอ้โห
สำหรับรองเท้าแตะเพื่อสุขภาพจากบริษัทปาปิโลเรียวไทยแลนด์จำกัดเป็นรองเท้าแตะที่ทำจากวัสดุยาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีลักษณะเป็นปุ่มนวดเท้าเพื่อผ่อนคลายขณะใช้งานกันลื่นได้ดี
โหย
เหมาะสำหรับการสวมใส่อาบน้ำละหมาดโดยหากใช้เป็นนานๆจะลดการปวดเมื่อยเท้าได้ งาน Thailand Mega Fair สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียจัดโดยบริษัท Index Creative Village จำกัดมหาชนร่วมกับหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยรวมถึงบริษัท Cosmos Event ภายใต้การสนับสนุนของสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงริยาดซาอุดิอาระเบียมีผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมงานกว่า สองร้อย แบรนด์ครอบคลุม เก้า ธุรกิจที่มีศักยภาพอาทิอาหารเครื่องดื่มการท่องเที่ยวและบริการ การเกษตรอัจฉริยะและนวัตกรรมน้ำหอมสินค้าสุขภาพและความงามรวมถึงชิ้นส่วนยานยนต์สินค้าตกแต่งบ้านและสินค้าไลฟ์สไตล์
นะคะทุกคนทุกท่านค่ะได้เบิ่งได้ชมกันไปแล้วนะคะบอกเลยว่ารองเท้านี้สีสันสดใสมากและสิ่งที่แพรวาชอบที่สุดก็คือสีส้มกับสีแดงนะคะทุกคนแพรวาเป็นคนหนึ่งที่ ชอบอะไรที่สีสันสดใสสวยงามทุกคนชอบสีแจ่มๆสีส้มสีชมพูสีแดงเออคือแบบเราใส่แล้วมันรู้สึกสดใสนะมันรู้สึกแบบสบายตานะคะทุกคนบริษัทที่ผลิตนี้เป็นบริษัทที่ผลิตอยู่ในไทยนะคะทุกคนเนาะเป็นบริษัทอ่า บาบิโล เลียวไทยแลนด์จำกัดนะคะพี่น้องถ้าหากว่าแพ้ว่าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคนและที่สำคัญนะบอกเลยว่าฝีมือของคนไทย แล้วแพรวาจะเล่าเรื่องรองเท้าที่ คนในประเทศลาวหรือว่าคนลาวนิยมใช้ในสิ่งรองรองเท้าแตะนะทุกคนตั้งแต่ที่แพรวาเกิดมาแล้วแพรวาก็เห็นเลยว่ารองเท้ายี่ห้อนี้ คือรองเท้าที่ฮอตและดังที่สุดนะทุกคนแล้วก็ ใส่ทนใส่นานมากๆคือ รองเท้าแตะตา รองเท้าแตะทีแพรว่าเคยใส่และเห็นเนาะก็คือรองเท้าแตะอ่ารองเท้าแตะดาวสางหรือว่าสางดาวนั่นเองนะคะพี่น้องเนาะที่เขาแบบโอ้โห ใส่หันคือแบบบอกเลยนะทุกคนเวลาที่ได้อ่าเกิบแตะเนี่ยเวลาที่ได้เกิบแตะใส่นี่คือจะเอามาไม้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 ไหวนะพี่น้องแหละกะเวลาที่ไปเบิงหนังเนาะสมัยตอนที่พี่บ้านยังหน่อยๆนะพี่น้อง ไปเบิงหนังอีหยังต่างๆเนี่ยเฮาก็ไปจอดไว้หลายคนเนาะบางทีก็มีคนลักเกิบเข้าไปนะทุกคนลักเอาเกิบเข้าไปเฮาจอดใหม่ๆเนี่ยเพราะว่ารองเท้าแบบนี้นะมันแพงนะพี่น้อง อ่ะมันแพงเนาะมันแพงแหละแถมมันก็ใส่ดีมันนี่ใส่ดีใส่ทนกับไม้ไหวนะพี่น้องเพราะว่าไม้ไหวโดยการที่แบบว่าเอาหันซื้อมาเนาะซื้อมาแล้วก็เอามีดหันมามาปาดปาดส่วนนองมันนะคะทุกคนปาดส่วนนองเกิบค่ะเพื่อที่จะให้มันเป็นอ่าเอกลักษณ์ ที่เฮาไม้ไหวพี่น้องเพื่อเวลาที่มันหายหรือว่ามันเสียนะเวลาที่เฮาลงวัดลงวานะหรือว่าไปงานบุญงานศีลพี่น้องหรือว่าเฮาไปเบิ่งหนังเนาะไปงานดองงานหยังเนี่ยอยู่บ้านนอกค่ะเฮาจอดไว้แล้วเฮาก็ขึ้นเฮือนหรือว่าเฮาจอดไว้แล้วเฮาก็ไปบ่อนอื่นเนาะสมัยตอนที่แพรวาเป็นน้อยๆนะ และเฮาก็ไปหาไปหาไปถามเบิ่งไปขอเบิ่งเลยนะไปขอเบิ่งที่บนบ่อนใดที่คนเขาซุ่มนุ่มกันนั่นไปขอเบิ่งว่าเออคู่ใดที่มันใหม่ๆเนี่ยที่รู้สึกแปลกตา คือไปขอเบิ่งเลยนะคะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่า <laughs> สมัยตอนที่เป็นเด็กๆอะเนาะ มันก็ถึงขนาดนั้นเลยทุกคนเพราะว่ามันแพงไงกว่าที่เราจะได้เงินมามันไม่ใช่น้อยๆนะคะทุกคนแล้วนี่เลยบอกเลยว่าอันนั้นคือสิ่งที่แพรวาเล่ามาเนี่ยคือรองเท้าที่นำเข้าจากประเทศไทยที่เขาไปขายในลาวนะคะพี่น้องเนาะตอนที่เป็นเด็กน้อยแพรวาจำได้เลยและปัจจุบันนี้ทุกคนยอดฮิตก็คือรองเท้าเพื่อสุขภาพที่คนไทยเป็นผู้ ผลิตหรือว่าเป็นผู้ประกอบการนั่นเองนะคะพี่น้องก็คือผลิตอยู่ในไทยเองแล้วเป็นที่ต้องการของชาวซาอุนะพี่น้องค่ะโอ้โหแพรว่าไม่รู้ว่าคู่ละกี่บาทนะแต่มูลค่ารวมแล้วอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท ร้อยอ่ะห้าสิบอ่ะตู้คอนเทนเนอร์พี่น้องคะห้าสิบร้อยอ่ะห้าสิบตู้คอนเทนเนอร์แต่ตู้หนึ่งอ่ะมีตั้งหลายร้อยคู่นะคะทุกคน โอ้ย สุดยอดค่ะ บอกเลยว่าอะไรที่เกี่ยวกับไทยนี่ปังตลอดเลยทุกคนปังต่อเนื่องเลยพี่น้องค่ะ เฮ้ยเพิ่งจะผ่านเรื่องราวดีๆที่คนไทยได้อ่ะ ช่วยเหลือคนลาวนะทุกคนแล้ว คนไทยก็มีเรื่องให้ได้ฮอต ได้ ดีได้แบบชื่นชมอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนทุกท่านค่ะคลิปนี้ อี พี นี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอ่าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะคะเนอที่เพิ่นได้มีอ่า ธุรกิจที่รุ่งเรืองแบบนี้นะคะ ทุกคนเนาะรับชมมาฟังกันแล้วนะคะ มีความคิดเห็นใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อค่ะ ขอบคุณในหลายๆเด้อทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ในด้านไหนก็แล้วแต่นะ ทุกคนมันถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับแพรวานะคะ และก่อน จับจบคลิปนะคะ หากว่าคำพูดอันไหนที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรไม่ถูกใจคนฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อยู่ทิศทางไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็แพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้าเนาะแพรวาก็ทำได้เท่าที่แพรวาทำได้นะคะ ทุกคนเนาะอยากจะให้มันดี perfect แล้วก็พูดเหมือนกับ เป็นนักข่าวหรือว่านักพูดที่แบบว่า อันนั้นแพรวาก็คงจะทำให้ไม่ได้นะคะ แต่เชื่อว่าทุกคนคะเราย่อมมีความพัฒนาและเราย่อมยอมรับในข้อผิดพลาดของเรานั่นเองนะคะ พี่น้องเพราะว่าเป็นการที่ดีไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด และไม่มีใคร เองเนาะจ้าพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณในหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังจ้า สวัสดีค่ะ สบายดี